สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกะทิพาปั่นนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ จากที่ได้ปั่นจักรยานนะครับ แล้วน้ำหนักผมลงนะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ 5 เดือนนะครับ จาก 89 นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 75 นะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับ ตอนนั้นเนี่ยนะผมเริ่มปั่นจักรยานเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าอยากแค่ลดน้ำหนักนะครับ แล้วทีเนี้ยเนาะในการที่เราออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานเอย แล้วก็ ทุกอย่างอะนะครับ ที่มันได้ใช้พลังงานมากๆแล้วเนี่ยนะครับ มันทำให้เราเนี่ยนะครับสูญเสียพลังงานไปเยอะใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยมันทำให้แบบว่าเริ่มหิว แล้วก็กินเยอะกินเยอะกินเยอะมากขึ้นนะครับ ก่อนที่ผมจะไปปั่นจักรยานนะครับ ตอนช่วงนั้นเลยนะแรกๆเลยเนี่ยน้ำหนักตัวอยู่ที่ 75 76 นะครับ แล้วทีนี้เนาะอยากปั่นจักรยานแล้ว ให้น้ำหนักมันลด แล้วตอนนั้นผมจำได้เลยนะครับว่าผม ขี่จักรยานเสือภูเขานะครับ เป็นยี่ห้อมัสคอตเนาะนั่นเนี่ยก็ปั่นๆๆๆๆเนาะตกเย็นมาก็กิน เย็นมาก็ไปปั่นตกเย็นมากลางคืนก็กินอีกเอาเข้าอะน้ำหนักมันพุ่ง นะครับ ตรงนั้นเนี่ยทำให้เป็นจุดเปลี่ยนเลยครับ รู้ไหมว่ามันพุ่งขึ้นถึงเท่าไรนะครับ พุ่งขึ้นถึง 89 กิโล นะครับ แล้วทีนี้นะครับตอนเรียนอะผมเรียนการท่องเที่ยวการโรงแรมอะนะครับ คือรูปร่างนะครับจำเป็นมากนะครับ แล้วตอนนั้นที่ผมอ้วนนะกลิ่นตัวเอยอะไรเอยคือแบบมันมานะครับ แล้วทำอะไรแล้วรู้สึกอึดอัดมากๆเลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับผมให้เวลาตัวเองนะอยู่ไม่เกิน 5 เดือนนะครับ ที่แรกอะผมคิดไว้ว่า 3 เดือนเนี่ยผมต้องลดให้ได้ ไม่รู้แหละกี่โล อันนี้ผมให้โอกาสตัวเองนะ 5 เดือนนะครับ จาก 89 นะครับ เหลือมาอยู่ที่ 75 นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือน้ำหนัก 75 คงที่แบบนี้มาตลอดเลยนะครับ อาหารการกินของผมนะครับ เมื่อก่อนนะ อันนี้คืออย่าทำตามเด็ดขาดเลยนะครับ ผมเนี่ยนะปั่นจักรยานนะครับ ปั่นหนักมากนะครับ แล้วยิ่งมามีกลุ่มนี่คือแบบปั่นหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วตอนเย็นเนี่ยผมไม่กินข้าว นะครับ ผมไม่กินข้าวเลยนะครับ คือมันรู้สึกไม่หิวอะนะครับ มันไม่หิวเลยเนาะ นั่นเนี่ยครับ แล้วทีนี้นะครับทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ 3 เดือนแรกนะครับ น้ำหนักเนี่ยนะจาก 89 เนี่ยนะครับ ลงมาอยู่ 80 นะครับ แล้วทำต่ออีก 2 เดือนนะครับ ผมก็ทำแบบนี้มาตลอดเลยนะครับ แล้วมาตอนช่วงเดือนหลังๆเนี่ยนะครับ ผมก็แบบว่าเริ่มกินข้าวเย็นบ้างนะครับ แล้วก็ กินอะไรก็เป็นพวกผลไม้เนาะ แล้วก็กินน้ำเปล่าเยอะๆนะครับผม คราวนี้มาชั่งเอาเข้าเดือนที่ 5 นะครับ น้ำหนักตัวผมเนี่ยลงมาอยู่ที่ 76 นะครับ 76 เนี่ยนะฮะก็ถือว่าคือแบบสุดยอดแล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับก็ปั่นต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ มาชั่งน้ำหนักเอาอีกทีก็ประมาณเกือบสิ้นเดือนนะครับ ตอนนั้นเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลงเหลืออยู่ 75 นะครับ คือทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ข้อดีของการลดน้ำหนักนะครับทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับ แข็งแรงมากขึ้นนะครับทำให้เข้าสังคมได้ง่ายขึ้นนะครับ เสื้อผ้าที่เราอยากใส่ก็สามารถใส่ได้นะครับผมและมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ในการทำงานของผมเองนะครับ ก็มันก็ดีขึ้นอะอยากจะ ยังไงล่ะทำให้คนอื่นน่ะอยากจะเข้ามา หาเรา นะครับ ไม่ใช่เพราะรูปร่างหน้าตานะครับ แต่คือแบบเหมือนว่าอยากจะคุยด้วย อยากจะมาปรึกษางานและเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ แต่ ขอบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินนะ เรื่องเงินนี่คือตัดออกไปเลยนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ผมขอแนะนำเลยนะครับ อาหารที่จะลดน้ำหนักนะครับ คือ เอางี้ดีกว่าเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ คุณกิน ได้ทุกอย่างนะครับ ของหวานของคาวของมันของเค็มของทอดกินเข้าไปนะครับ แต่เรากินให้น้อยลงนะครับ มื้อเช้าเนี่ยจำเป็นมากๆเลย นะครับ มื้อเช้าเนี่ยจำเป็นมากๆ เพราะว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ ทั้งวันเลยเนี่ยนะครับ มื้อเช้านะครับ กินได้เท่าไรเนี่ยนะครับ กินเข้าไปนะครับผมพอตกมามื้อเที่ยงเนี่ยนะครับเราก็กินแบบว่า ให้น้อยลงนะครับ และตอนเย็นเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เขาบอกว่ามื้อเย็นเนี่ยไม่ให้กินข้าว คือถูกต้องครับร่างกายเนี่ยเราใช้ไปไม่หมดแล้วใช่ไหมครับ ผมแนะนำให้กินเป็นพวกโปรตีนนะครับ พวกนมถั่วเหลืองนะครับผมพวกแลคตาซอยเอยไวตามิ้ลค์เอยนะครับ ไม่ก็พวกน้ำเต้าหู้แบบไม่ใส่น้ำตาลนะครับ พวกแลคตาซอยไวตามิ้ลค์นะครับก็กินแบบว่าเอาสักครึ่งกล่องพอนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะหวานมากนะครับผม ก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับเผาผลาญหมดนะครับ แต่อย่ากินนมจืดนะครับ นมจืดพวกนมวัวพวกนี้นะครับทำให้ระบบเผาผลาญข้างในเนี่ยนะครับ มันเสื่อมได้นะครับ มันจะขัดกันไปทุกอย่างเลยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับช่อง YouTube กะทิพาปั่นนะครับ แล้วก็ฝากเพจกะทิพาปั่นไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ